พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Blade of God X เกมนี้เป็นเกมมือถือแนว action hardcore ครับบรรยากาศค่อนข้าง dark ใช้ได้เลยครับผม โดยเกมนี้ท่านผู้ชมจะต้องเล่นเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ได้มีคำสั่ง auto อะไรมาให้เลยครับ แต่ยังดีที่มีระบบ Idle ฟาร์มของให้เราอัตโนมัติตอนที่เราไม่ว่างเล่นด้วย ส่วนเรื่องของกราฟิกค่อนข้างดูธรรมดาครับ คือต้องบอกว่าเกมเนี่ยมันเคยเปิดในต่างประเทศมาก่อนนานแล้วไง ถ้าเป็นตอนสมัยก่อนอ่ะมันดูดีมากเลยนะโหแบบอลังการมาก แต่พอมาถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยมันจะดูธรรมดาไปหน่อยครับ แล้วก็ไม่ได้มี option ให้ปรับกราฟิกให้มันสูงไปกว่านี้แล้วอะ สำหรับตัวละครในเวอร์ชันนี้จะมีให้เล่น สาม คนนะครับก็คือจะเป็นน้องนักดาบหญิงคนเดิมเลย แล้วก็จะมีขวานใหญ่นะครับอีกคนหนึ่งไม่เคยเล่นเหมือนกัน ส่วนน้องมือปืนคนนี้ต้องเล่นตามเนื้อเรื่องไปไกลๆก่อนถึงจะเล่นได้นะครับโอ้โหอันนี้น่าเสียดายมากเพราะว่าผมอยากเล่นน้องคนนี้มาก และแต่ละตัวละครเนี่ยเขาจะมีอาชีพให้เราเปลี่ยนด้วยนะครับ แต่เนี้ยจะต้องเล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆก่อน เอาล่ะทีนี้เรามาดูวิธีเล่นกันบ้างดีกว่านะครับ ก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมเข้ามาในแต่ละวันเนี่ยให้ให้เดินมาที่กล่องก่อนนะเนี่ยมันจะเป็นรางวัล idle ครับ จะมีการผลิตทรัพยากรให้เราอัตโนมัติ อย่าลืมมากดรับด้วยนะครับผม อันนี้ผมกดรับไปแล้วของก็เลยน้อยหน่อย ส่วนการเดิน quest ก็ดูด้านซ้ายบนได้เลยครับ เราเราคลิกได้เลยนะ เดี๋ยวตัวละครเราก็จะเดินไปคุยกับ เอ็น พี ซี ที่เกี่ยวข้องให้ หรือว่าเปิด dungeon ที่เกี่ยวข้องขึ้นมาให้เลยแบบอัตโนมัติ สำหรับ dungeon ของเกมเนี่ยไม่ได้อยู่ดีๆจะสู้บอสเลยนะ มันจะมีเหมือนแผนที่เล็กๆให้เราทำการสำรวจก่อนครับ ก็เจออะไรก็สำรวจให้หมดเลยกันแล้วกันนะครับผม เนี่ยเนี่ยมีของด้วยเห็นไหมเออ อันนี้เป็นแตรกดเลยแล้วกันนะครับ อ่า มีคนมาช่วยครับผม อันนี้เป็นศัตรูตามฉาก โอเค โจมตีใส่เข้าไปได้เลยนะจ๊ะ ถ้าเกิดตัวละครมันขึ้นสีฟ้าเนี่ยให้เรากดใช้ skill นะครับ ใครที่เล่นใน PC คือกดเลขหนึ่ง ไม่ได้เป็นการสวนการโจมตีครับทำให้ศัตรูมันล้มได้เลยทันทีนะครับ แต่ถ้าเกิดศัตรูเป็นตัวสีแดงก็หลบนะ ถ้าเป็นสีฟ้าเหมือนเมื่อกี้ก็ใช้ skill เบอร์หนึ่งได้เลยนะครับ ส่วน skill อีกท่าหนึ่งจะเป็นคลิกขวา อ่า ก็คลิกขวาติดกันได้สามครั้งครับผม แล้วก็มีการเปลี่ยนอาวุธด้วยนะ ก็คือการกดตัว tab นั่นเองครับผมเนี่ยก็จะเปลี่ยนอาวุธ ยังไง แล้วก็ท่าโจมตีก็จะเปลี่ยนไป อาวุธก็จะเปลี่ยนไปเนาะ เฮ้ย มีของอยู่ตรงนี้ด้วย อ๋อ อันนี้คือเขาให้จุดไฟครับ เพื่อที่จะเปิดทางไปต่อ แต่ว่าผมยังไม่ไปครับ เพราะว่าผมเห็นอย่างอื่นอยู่ ก็คือที่เป็นรูปมือ อันนี้อารมณ์ประมาณเรียกผู้เล่นอื่นมาสู้ แต่ว่าเป็นแบบ เอ ไอ นะ ก็ต้องดูค่าพลังก่อนนะครับ ถ้าคิดว่าไหวก็ลองสู้ดู เพราะว่าถ้าเกิดสู้ไหวจะได้ของดีครับผม skill เลยแล้วกัน โอ้ยมันแจ้งเตือนว่าพลังงานหมดครับ พลังงานถ้าเกิดสังเกตด้านล่าง มันจะเป็นหลอดสีเขียวนะ ถ้าเกิดเราใช้ skill บ่อยเกินไป โจมตีบ่อยเกินไปอะไรเงี้ย มันจะลดไปเยอะเลยครับ ส่วนวิธีการฟื้นพลังงานก็แค่เดินหนีแค่นั้นเองเลยครับผม เดี๋ยวมันก็ขึ้นแล้วและขึ้นเร็วมากด้วยครับ ส่วนอีกอันหนึ่งที่ผมเจอเป็นโลงศพนะครับ อันนี้สามารถอินไว้ผู้เล่นอื่นเข้ามาช่วยได้ด้วยนะครับผม แต่ว่าอันนี้ผมคิดว่าเขาไม่น่าจะเข้ามานะ อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเดินไปที่อื่นก่อน นี่นี่นี่เจอรูปมืออีกอันหนึ่ง สู้เลยสู้เลย โอ้โห skill ใครวะน่ะ อืม ผม skill ไม่โดนครับ ล็อกเป้าก่อน อ้าว พลังงานไม่พอเออคิว cooldown ไม่พอ cooldown ไม่พอ เปลี่ยนดาบเลยละกัน จะได้ใช้ skill ครับแลกกันไปเลยครับผมหลบอะไรไม่สนใจแลกกันไปเลย <laughs> โอเคชนะเรียบร้อยแล้วครับ โอเคเมื่อเราเคลียร์ทุกอย่างครบเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไปที่จุด quest ต่อไปได้เลยคือในด่านนี้มันไม่มีกล่องในความจริงมันมีกล่องด้วยนะท่านผู้ชมดูด้านซ้ายบนเห็นป่ะเออถ้าเกิดว่ามีกล่องมันจะแจ้งเตือนอยู่ครับว่ามีกี่กล่อง เอาล่ะว้ามาอีกแผนที่หนึ่งไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้น่าจะเป็นห้องบอสนะใช่เลยโอ้โหมี jump scare ผมด้วย ตกใจเลยทีเดียวเชียวครับ อย่างหลอนเลยครับผม เดี๋ยวดูเชิงก่อนโอ้ยมันยิงเลเซอร์ใส่ใครไม่รู้ ขึ้นสีฟ้าไหมต้องเช็คดูไงว่ามันขึ้นสีฟ้าตอนไหนผมจะได้ใช้ skill เบรกมันนี่ไงเบรกเลย เหมือนจะไม่ทันครับมันเร็วไปเมื่อกี้เบรกมันไม่ทัน งั้น skill อุ้ยโอ้โห คนที่ผมเรียกมาช่วยก่อนอันนี้เขาตุยไปแล้วครับ ทำอะไรอะ โอเค skill ไปก่อนแล้วกัน เออเบอร์หนึ่งทันไหมทันครับผม แล้ว stagger พอดีครับใช้ ulti เลยแล้วกัน มา ปั๊ม แล้วก็ผมเรียกไอ้วิญญาณมาช่วยได้ด้วยนะเห็นไหมเออนี่คือเรียกวิญญาณมาช่วยได้ครับผมจะเรียกมาช่วยตอนสู้กับบอสนี่แหละ เฮ้ย นี่แน่ตีครับผมสวนไปแตกครับ ตัวฟ้าต้องเจอตัวฟ้าเหมือนกัน skill เลยจังหวะนี้มันอ่อนแอแล้ว อีกทีนึง เออ พลังงานหมดถอยก่อน เดี๋ยวก่อนถอยก่อน ตีต่อเนื่อง เบอร์หนึ่งแทรกไปโอเค skill มาแล้วใช้เลยปาบปาบอีกทีนึงเออเปลี่ยนอาวุธดิ อุ้ยอุ้ยโอ้โหโดนยิงโดนยิงแรงมาก คำรามเหรอ skill ไปอุ้ยโอ้โหมันตัวแดงแล้ว เสียดายผมกดเลขหนึ่งไปแล้วไง เลยไม่สามารถขัดมันได้ครับแล้วอาวุธที่ผมเอามาอันหนึ่งเป็นดาบใหญ่ดาบใหญ่มันตีท่าแรกช้าต้องตีล่วงหน้า ฟาดไปฟาดไป ตีล่วงหน้าแล้วกัน อุ้ยไม่ทันครับผมโอ้ยทันทันทันมันใช้ skill พอดี งั้นเราก็ skill ต่อเนื่องเลยละกันเปลี่ยนอาวุธดีกว่าอันนี้ไม่ถนัด เปลี่ยนมาเป็นดาบสั้นดีกว่าครับโอเค stagger แล้ว จังหวะนี้ก็ skill ulti ต่อเลยแล้วกันครับไป เออ เสียดายเวลา skill ulti เราออกห่างจากศัตรูไกลไปหน่อยครับเฮ้ยถอยถอยถอย เตรียมกดเบอร์หนึ่งครับรอมันก่อน เออเรียบร้อย skill ต่อเลย เออ พลังงานหมดอีกลืมลืมถอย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  <laughs> พลังงานหมด แหมไม่ต่อเนื่องเลยไป เบอร์หนึ่งแทรกไปโอเคเรียบร้อย skill ป้าบเรียบร้อยครับบรรยากาศการต่อสู้ก็จะประมาณนี้ครับผม คือการชำระล้างเนี่ยมันจะมี สอง แบบใช่ไหมครับ ก็คือมี Sacrifice กับ Redemtion ครับ คือมันจะได้ของแตกต่างกันไปนั่นแหละนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเลือก Sacrifice นะครับ จะได้ สอง อย่างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือมันเอาไว้ใช้ในการทำ costume นั่นเองนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งครับเขาบอกว่าอันเนี้ยมันเอาไว้ซื้อของที่อยู่ใน Sacrifice Shop นั่นเองนะครับส่วนอันนี้นะครับสีทองเขาบอกว่าซื้อของในร้านค้า Redemtion นะครับ และอีกอันนึงก็คือเอาไว้ใช้ในการสร้าง Soul Core นั่นเอง พูดง่ายๆคือมันเป็นของคนละชนิดกันก็ต้องชั่งใจกันเอาเองแล้วกันนะครับ ว่าอยากได้อันไหนมากกว่ากัน ทีนี้เมื่อท่านผู้ชมเล่นไปสักพักหนึ่งอะครับ มันจะมีเหมือนกับเสาให้เราเลือกเข้าไปอยู่อะครับว่าเราอยากจะอยู่เสาไหนนะครับ คือถ้าเกิดผมจำไม่ผิดอันเนี้ยมันจะทำให้เราได้รับรางวัลในกรณีที่เราเลือกย่อยฝั่งซ้ายอะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอันเนี้ยก็คือเราย่อยฝั่งขวาจะได้ของเยอะ แต่อันนี้คือได้ของเยอะทั้งสองฝั่ง แต่ว่ามันจะได้น้อยกว่าทั้งสองฝั่ง นึกนึกภาพออกไหมอย่างเช่นอันนี้คือบวก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้อาจจะบวก เจ็ดสิบห้า แต่ว่ามันบวกทั้งสองฝั่งไง อันนั้นก็ต้องเลือกให้ดีนะครับว่าเราชอบย่อยฝั่งไหนเป็นหลัก ถ้าเกิดชอบย่อยฝั่งขวาเป็นหลักก็คือเลือกอันนี้ครับ Face Faction แต่ถ้าเกิดอยากเปลี่ยนก็ไม่เป็นไรครับ ให้เราดูที่ option ด้านขวาล่างครับ มันจะมีอันเนี้ยคำสั่ง Faction อยู่นะครับ มันจะสามารถมาเปลี่ยนได้ในภายหลังนะครับผม สำหรับการต่อสู้ในรูปแบบอื่นๆ จะอยู่ด้านขวาล่าง มันแอบอยู่เล็กๆเลยเราต้องกดขึ้นมาก็จะเห็นว่ามันมีอย่างอื่นอยู่ด้วยนะครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วมันก็สู้คนเดียวนี่แหละ ยกเว้นอันนี้อันนี้ O Arena ในนี้คือการ พี วี พี นั่นเองครับ มีการสร้างห้องกับการ Match Battle Match Battle คือสุ่มหาผู้เล่นอื่นเลยนะครับ ถ้าเกิดจะสร้างห้องก็สร้างได้ เผื่อเราอยากจะเล่นกับเพื่อนไง แล้วเราเลือกได้ด้วยนะ ว่าจะเล่นแบบฟรี ก็คืออยู่ที่ค่าพลังของใครของมันเลยนะครับ หรือว่าแฟร์สำหรับแฟร์เนี่ยเขาบอกว่าจะมีการปรับให้มัน balance กันนะครับ แล้วก็จะไม่เอาเรื่องของ Soul Core เข้ามาเกี่ยวข้องครับ Soul Core เดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมทีหลังกันละกันเนาะ มันเป็น item ที่ติดตั้งให้ตัวละครเรานั่นแหละ แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งคืออันนี้นะครับ Campaign of Old Ones นะครับ อันนี้ก็คือการลง dungeon แบบ co-op สามคนนั่นเองนะครับ อันนี้จะคล้ายๆกับตัว Arena เราจะสร้างห้องเองก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะไปสุ่มหาห้องเอาดาบหน้าก็ได้ครับ มาดูตัวอย่างการ co-op กันบ้างนะครับผม เป็นไงศัตรูตัวเริ่มเพิ่มเลยครับ แต่ว่าเรามากันสามคนนะครับ ดูก่อนมันโจมตีใส่ใคร อุ้ย โอ้โห อาณาเขตกว้างมากครับ งั้นผม skill ไปเลยแล้วกัน ไปโอ้ยแดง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 ถอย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 เร็วโอ้ยเสียวเสียวเสียวโอ้โห มีเอามือตวาดต่อด้วยนะครับผม อันตรายสุดๆ ไม่รู้ว่าจังหวะไหนเราสามารถโจมตีใส่มันได้ครับ ไม่ไม่มีแบบจังหวะตัวสีฟ้าเลยอะ skill มันแรงมากจริงๆครับ เล็งผมเป็นหลักด้วย โอเค skill ต่อ ไป เออ ผมว่าผมแลกไปเลยดีกว่า รอจังหวะที่มันใช้ skill ใหญ่ค่อยหลบครับ เพราะไม่งั้นไม่ได้ทำ damage ทันทีครับผม เปลี่ยนอาวุธดิ เออถอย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  คลิกขวารัวๆครับคลิกขวารัวๆ skill รัวๆอันนี้เล่นใน PC ไงมันเลยเป็นคลิกขวา <laughs> โอเคฟันไปฟันไปโอ้โหท่านี้หลบไงก่อนตีไปเลยมันจะตายแล้วเออเรียบร้อยครับผม แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะไปหาห้องเล่นโดยไม่สนใจจะเป็นระบบไหนก็เข้ามาที่นี่ได้นะครับ looking for group hall นั่นเองก็ตามชื่อเลยหากลุ่มนั่นเองครับถ้าเกิดห้องไหนว่างอยู่มันก็จะโชว์ขึ้นมาให้เราเข้าไปจอยได้ ส่วน dungeon เดียวเนี่ยก็จะมีสองอันคือ Soul Hunter กับ Book of Adventure พูดง่ายๆคือเอาไว้ฟาร์มหาทรัพยากรรายวันนั่นเองครับจะได้เอาไปอัปเกรดตัวละครนู่นนั่นนี่ เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปเปิดกาชาปองกันบ้างดีกว่าครับอยู่ด้านขวาบนสุดเลยครับคำสั่ง summon เข้ามาแล้วก็จะเห็นว่ามันมีทั้งหมดสามตู้ด้วยกันครับอันนี้คือจะเป็นตู้ปกติทั่วไปเลยนะครับเวลาเปิดสิบใบมีโอกาสได้ epic หรือว่าสีม่วงแต่ในความเป็นจริงนะมันมีสีทองด้วยนะครับผมแล้วก็อันนี้ระดับสีแดงครับผมเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันแต่ว่าตั๋วมันอาจจะหายากไปหน่อยนะครับเราไปเติมเงินดูกันละกันส่วนตู้สุดท้ายก็จะมีโอกาสเจอคนนี้มากเป็นพิเศษแต่ว่ามันใช้ตั๋วคนละแบบอีกแล้วอ่ะเพราะนั้นช่วงแรกถ้าเป็นสายฟรีเลยนะก็มาเปิดตู้แรกสุดถูกต้องแล้วครับผมคือตัวเกมมีการแจกมาให้เยอะเหมือนกันนะผมเปิดไปแล้วประมาณสามสิบใบมั้งน่าจะไม่ผิดอ่ะงั้นเดี๋ยวเปิดเลยแล้วกันครับเวลาเปิดคือสไลด์คัมภีร์มาด้านล่างนะจะเป็นการเปิดทีละสิบใบนั่นเองครับมาลุ้นกันว่าจะได้สีแดงกับเขาบ้างไหมโอ้ใบแรก rank N ครับผมแต่ art เกมนี้สวยอยู่เหมือนกันนะอ้าวได้ตัวละครของเราด้วยครับเป็นสีทองครับได้มาแล้วหนึ่งใบสีทองแต่เราอยากได้สีแดงนะอ่าไม่เป็นไรครับอุ้ยนี่หน้าคุ้นๆนะเหมือน The Witcher <laughs> เออ โอเค rank N รัวๆเลยจ้า skip ได้นะด้านขวาบนแต่เดี๋ยวขอดูก่อนขอลุ้นก่อนอันนี้ก็ rank N แม่อันนี้แกรอมาอีกแล้ว อืม rank R โอเค โอ้โหพี่กระบือมาบ่อยจัง ก็ตามสภาพครับได้สีทองใบหนึ่งครับก็เดี๋ยวเปิดอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันครับเรายังมีโควต้าเหลือครับคราวนี้เดี๋ยว skip เลยกันครับ เฮ้ยเอฟเฟกต์แบบนี้โอ้โหตกใจหมด ตอนแรกนึกว่าสีแดงครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เราได้สีทองมาไม่ได้มีเอฟเฟกต์อย่างนี้ไงแล้วดูรอบนี้ดิ skip มาได้สีทองสองใบเลย สำหรับ rate กาชาปองถ้าเป็นสีแดงครับอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดหก ครับเรียกได้ว่าต่ำเตี้ยเรียดินมากๆครับผมแล้วก็จะมี ยู อาร์ ด้วยอันนี้คือเป็นสีทองทองส้มๆนะครับที่มันมีฉากเปิดตัวเมื่อกี้ก็คืออันนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนสีทองที่ไม่ได้มีฉากเปิดตัวก็จะเป็นอันนี้เนาะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับการติดตั้ง Soul Core เนี่ยให้ไปใช้คำสั่ง skill ที่อยู่ด้านขวาล่างนะ ท่านผู้ชมจะเห็นว่าทุก skill ของเราเลยมันจะมีช่องอยู่ข้างๆเอาไว้ใส่ตัวนี้นี่แหละครับก็ท่านผู้ชมลองดูกันแล้วกันนะครับว่าจะใส่อันไหนครับมันจะมีบอกความสามารถอยู่ไงเช่น Active เป็นอะไร Passive เป็นอะไรและถ้าเกิดว่ามันมีการ์ดที่เกี่ยวข้องกันอยู่อ่ะมันจะสามารถที่จะได้รับ buff โบนัสเพิ่มเติมได้ที่ด้านขวาดูตรงนี้เห็นไหม Affinity ก็คือช่วงแรกจะมี สอง คนนี้ตัวเกมแจกมาให้อยู่แล้วนะครับก็ใส่ไว้ด้วยกันละกันเนาะ คำถามต่อมาคือ soul card ที่เราได้มาแรกๆอ่ะเราควรใส่ที่ไหนใช่ไหมครับผมแนะนำว่าให้ใส่พวก skill ก่อนเพราะว่า skill เราโจมตีไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีตัวของ Soul Core เนี่ยที่คอยสนับสนุนการโจมตีของเราด้วยเห็นไหมครับส่วนต่อมาก็คือ break break คือที่ผมเล่าให้ฟังเวลาตัวสีฟ้าแล้วเราใช้ skill เนี่ยเข้าไปเบรกศัตรูได้นั่นแหละอันนี้คือจะเป็นลำดับที่สองที่เราใส่กันไปครับส่วนอันนี้คือการเปลี่ยนอาวุธไงซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้เปลี่ยนเท่าไหร่นะครับก็นั่นแหละก็เลยเว้นว่างไว้เพราะตอนแรกอ่ะเราไม่ได้มีของเยอะไงใส่ได้ไม่ครบงั้นเดี๋ยวผมใส่อันนี้ก็แล้วกันแทนไปเลยครับเวลาจะใส่ก็กด replace เนาะ แล้วก็เลือกเลยครับเอานี้มาใส่แทนครับผม ทีนี้พอใส่ไปแล้วเนี่ยก็อัปเกรดได้ด้วยนะครับก็คลิกเข้าไปที่เดิมคราวนี้เลือกคำสั่ง develop นะครับผมแล้วก็ดูด้านขวาเนี่ยมันจะมีคำสั่งอัปเกรดอยู่นะครับก็อัปเกรดได้เลยโดยเราสามารถใช้พวกการ์ดที่เราไม่ใช้แล้วเป็นวัตถุดิบก็ได้ส่วนการ์ดที่เป็นวัตถุดิบจริงๆหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะเนี่ยมีผู้หญิงแล้วก็หน้ากากแตกอยู่ก็แนะนำว่าให้ใช้พวกนี้ก่อนที่จะไปใช้การ์ดอื่นนะ ส่วนอีกคำสั่งหนึ่งข้างๆกันคือ Star Boot ครับอันนี้ง่ายๆเลยคือท่านผู้ชมต้องมีการซ้ำก่อนนะครับก็จะมีการปลดล็อกความสามารถเพิ่มเติมด้วยครับผม ส่วนการ reset skill core นะครับท่านผู้ชมมาทำที่นี่ก็ได้ครับด้านขวาล่างคำสั่ง skill core คือเราไม่สามารถ reset skill ที่เราติดตั้งอยู่ได้เราอาจจะแบบว่าเออไป reset skill อื่นที่เราคิดว่าเราไม่ได้ใช้แล้วแต่เราเคยอัปเกรดไปไงนะครับก็เข้ามาที่เมนูนี้ได้แล้วก็ดูด้านขวาตรงเนี้ยมีลูกศรอยู่ มันจะมีคำสั่ง reset อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับนั่นแหละก็กด reset ได้เลยครับเพื่อขอคืนทรัพยากรเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ทำได้ที่นี่เลยคือ disarm พูดง่ายๆคือการขายหรือว่าการย่อยนั่นเองครับในกรณีที่เรามีการ์ดเยอะเกินไปไงมันเปลืองช่องอ่ะก็เอามาย่อยได้ นอกจากพวก Soul Core ที่เราติดตั้งและอัปเกรดแล้วเนี่ยพวก skill ของเราก็เปลี่ยนได้ด้วยนะครับคือเดิมทีอาจจะเปลี่ยนไม่ได้หรอกเลเวลต้องสูงกว่านี้หน่อยมันจะสามารถเปลี่ยนได้นะครับเวลาจะเปลี่ยนก็คือให้คลิกด้านซ้ายก็ได้พอกดเสร็จปั๊บก็จะเปิดอีกหน้าจอหนึ่งขึ้นมาเห็นไหมเนี่ยต้องเลเวลสาม สี่ขึ้นไปนะถึงจะมีท่าใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมก็เลือกได้เลยว่าเราจะใส่ท่าอะไรเข้าไปครับและก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือมันสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมคลิกที่ skill ได้เลยแล้วก็ใช้คำสั่งอัปเกรดมันจะใช้แต้มแตกต่างกันไปก็แล้วแต่เลเวลเนาะหรือจะกด max level ไปเลยก็ได้นะครับก็คือกดปุ๊บมันจะเอาแต้มที่มีไปอัปเกรดให้จนเลเวลสูงที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ และนอกจากนี้เรายังสามารถเปลี่ยนคลาสได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมเลเวลสูงขึ้นนะครับ ก็จะสามารถเปลี่ยนเป็น Shadow Dancer กับ Soul Reaper ได้ แต่ตอนนี้ผมยังเปลี่ยน Soul Reaper ไม่ได้ ได้แค่ Shadow Dancer แล้วถ้าเกิดเปลี่ยนไปจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม พวก skill หลักๆอ่ะจะเปลี่ยนนะครับ อย่างเช่นเรื่องของการใช้ skill เบอร์หนึ่งที่เป็นการเบรกตัวฟ้าจำได้ไหม นั่นแหละมันก็จะเปลี่ยนไปครับ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธเบาหรือว่าอาวุธหนักนะครับท่ามันจะเปลี่ยนไปเนาะ รวมไปถึงการหลบด้วย อ่า ก็จะมีท่าที่มันเปลี่ยนไปอะไรแบบนี้นะครับ ทั้งสองแบบเลยอาวุธเบาแล้วก็อาวุธหนักนะครับส่วน skill ultimate ก็เปลี่ยนด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมหุยอันนี้อย่างเท่เลยอ่ะ โอ้โห ท่านเวอร์จิลมาเอง แล้วถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนแล้วก็กด class change ได้เลยครับผม แล้วกด confirm พอเราเปลี่ยนอาชีพมาแล้วเนี่ย สิ่งที่เขาเปลี่ยนให้เราเลยคือ ultimate กับ passive นะครับ แต่ว่า skill ที่เรากดใช้อ่ะเขายังไม่เปลี่ยนให้นะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้นะครับ คือเขาไม่ห้ามนะ ถ้าเกิดเรายังใช้ skill เดิมอยู่ได้ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยนขึ้นมาเราก็คลิกที่ตัว skill แล้วก็ใช้คำสั่ง replace แค่นี้แหละครับ มันก็จะเปลี่ยนให้แล้วนะครับ แล้วก็นั่นแหละไป replace ให้ครบเลยกันละกันเนาะ ส่วนต่อมาจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์นั่นเองหรือว่าเกียร์นะครับด้านขวาล่างครับผมจริงๆแล้วเวลาเราไปลุย dungeon อ่ะเขามีให้เราใส่อยู่แล้วนะครับผมก็อย่างที่เห็นผมใส่เกือบครบตัวแล้วครับแล้วก็มีของใหม่มาด้วยเนี่ยเขามีบอกด้วยนะว่าถ้าเกิดใส่อันนี้มันจะดีมากแต่เลเวลยังไม่ถึงต้องเลเวลสามสิบก่อนนะครับโหน่าเสียดายมากส่วนอันเนี้ยใส่ได้แล้วนะครับมันดีขึ้นกว่าเดิมครับเขาจะมีลูกศรบอกอยู่ก็ใส่ได้เลยครับผมและเวลาใส่เนี่ยไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยเราเคยตีบวกมาแล้วไม่ไม่ไม่ต้องกังวลเพราะว่าเกมเนี้ยมันจะมีการสืบทอดไอเทมให้เราทันทีเลยครับเคยตีบวกเท่าไหร่เคยอัปเกรดมายังไงมันจะสืบทอดมาให้ทันทีคำถามคือแล้วเราจะตีบวกยังไงใช่ไหมคลิกเข้าไปที่ไอเทมได้เลยแล้วก็ใช้คำสั่ง enhancement นะครับผมนั่นแหละแล้วก็ตีบวกได้เลยครับแต่ว่ามันมีอัตราการสำเร็จที่ค่อนข้างต่ำนิดนึงนะแล้วเวลาตีบวกก็ควรจะตีแบบบวกห้าบวกสิบบวกสิบห้าอะไรเงี้ยเพื่อที่จะได้รับ status โบนัสเพิ่มเติมนั่นเองนะครับผม ส่วนอีกคำสั่งหนึ่งคือ Gear Disarm อันนี้ก็ในกรณีที่เรามีของเยอะแต่เราไม่ได้ใช้แล้วไงก็เอามาย่อยทิ้งไปก็ได้นะครับเลือกตามระดับความ rare ได้เลยนะเช่นสีม่วงผมไม่ใช้แล้วก็เลือกแบบนี้ได้เลยแล้วก็ติ๊กได้ด้วยว่าจะเลเวลต่ำกว่าเท่าไหร่หรือติ๊กไปหมดเลยก็ได้เช่นเดียวกันครับ ส่วนเสริมอื่นๆของเกมนี้จะมีอันนี้ครับ Transmog นะครับผมมันก็คือ costume นั่นแหละนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมมาเล่นวันแรกเนี่ยเล่นไปสักพักหนึ่งก็จะได้ costume ชุดนี้มาแล้วนะครับให้ท่านผู้ชมลองไปเช็คที่กระเป๋าอะครับถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะผมเล่นไปแป๊บเดียวผมก็ได้แล้วอะมันจะอยู่ในกระเป๋านี่แหละกดใช้งานก็จะได้ costume มาแล้วนะครับหรือไม่ก็ลองไปดูด้านขวาบนอะที่มันขึ้นเครื่องหมายตกใจอะไอ้พวกนี้คือจะเป็นพวกรางวัลภารกิจต่างๆไงแล้วก็จะมีพวกอีเวนท์ที่เป็นกิจกรรมในช่วงเนี้ยเขาก็จะมีของแจกนี่เห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยน่าจะอันนี้แหละเออเออนี่แหละนี่แหละ login วันแรกแล้วก็ไปรับเจ้านี่มานะครับพอรับเสร็จเรียบร้อยแล้วไปเปิดในกระเป๋าของเรานะครับเหมือนที่ผมได้เล่าให้ฟังไปเมื่อกี้นั่นแหละแต่ถ้าเกิดว่ากดรับมาแล้วมันยังไม่ได้อีกดูด้านขวาล่างที่มันเป็นเมนูย่อยจำได้ปะเออมันจะมีคำสั่งเมลอยู่อ่ะก็ลองมารับในนี้ด้วยอีกช่องทางหนึ่งกันละกันนะครับส่วนเวลาจะใส่ก็มาที่คำสั่ง transmog ได้เลยนะครับแล้วก็เลือกของที่เราต้องการและ equip แค่นี้เองและท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่ามันอัปเกรดได้ด้วยนะ ส่วนระบบเพื่อนกับกิลเกมนี้ก็มีนะมันแอบอยู่ที่ด้านขวาล่างในเมนูย่อยนั่นแหละเห็นไหมด้านล่างเนี่ยจะมีระบบเพื่อนแล้วก็จะมีระบบกิลอยู่นะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยมีอะไรให้ทำเท่าไหร่อ่ะเหมือนกับเรามีเพื่อนกันเพื่อที่จะได้ชวนกันไปเล่นในกิจกรรม co-op ได้ง่ายขึ้นส่วนระบบกิลก็จะมีพวกแบบรางวัลเช็คอินอะไรเงี้ยเข้ามาปุ๊บมันจะให้เราไปที่ perks เพื่อทำการเช็คอินก่อนอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะมีพวกคาราวานโบนัสมี dungeon ให้ลงอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับส่วนคนที่จะออกจาก clan ก็มาที่คำสั่ง info ก่อนแล้วก็ใช้คำสั่ง quit แค่นั้นแหละครับเอาละก่อนจากลากันไปเราไปดูตั้งค่ากันบ้างดีกว่าอยู่ด้านขวาล่างเลยครับที่เป็นเมนูย่อยอะเนาะแล้วก็เลือกคำสั่ง settings แค่นี้แหละครับผมก็เลือกได้เลยครับจะปรับกราฟิกแค่ไหนขนาดความละเอียดหน้าจอนู่นนั่นนี่คือปรับได้ละเอียดมากอาจจะเป็นเพราะว่าผมเล่นใน PC ด้วยแหละมั้งมันก็เลยแบบปรับได้เยอะไงและอีกอย่างหนึ่งเลยคือภาษาต้องเลื่อนลงมาล่างๆนะเราจะเจอคือในตอนเนี้ยมันก็ยังคงมีแค่ภาษาอังกฤษกับภาษาจีนเท่านั้นอะยังไม่มีภาษาไทยนะครับผม ส่วนใครที่ไม่ได้ล็อกอินนะครับลองมาดูที่คำสั่ง Account อะครับผมก็ไม่ได้ล็อกอินเหมือนกันนะตัวเกมเขามีการสร้าง ไอ ดี กับ Password ให้เลยแต่อันเนี้ยผมเล่นใน PC ไงในมือถือมันน่าจะมีล็อกอินพวก Google หรือว่า Apple นะก็ลองลองดูกันละกัน ส่วนใครที่มี item code นะครับให้มาที่คำสั่ง Other นะครับมันจะมีคำสั่ง Redeem Code อยู่ตรงนี้นะครับก็มาใส่กันได้เลยครับใครมีอย่าลืมแวะเวียนมาบอกกันด้วยเนาะและอันสุดท้ายครับสำหรับคนที่เล่นใน PC เราสามารถตั้งค่าปุ่มใหม่ได้ที่นี่ครับและเวลาตั้งคือโยกได้เลยนะอย่างเช่นอันเนี้ย Co-op Play ใช่ไหมอ่าก็โยกได้เลยจะไปไว้ตัวไหนแค่นั้นแหละครับผม